จวดพี่น้องจวดซานาโมมีดอกซานี่จวดอย่างเดียว ไอเทมที่แฟนบอลหงแดงตัวจริงห้ามพลาด เสื้อฉลองแชมป์ลิเวอร์พูลพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว ใส่เฉลิมฉลองความสำเร็จสุดยิ่งใหญ่ไปพร้อมกัน เสื้อคุณภาพดีในราคาเบาๆเพียง สามร้อย บาท รวมจัดส่งแล้ว พร้อมส่งถึงหน้าบ้าน สั่งเลยคลิกที่ลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ข่าวดีแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลใกล้ปิดดีลคว้าเจอร์มี่ฟิมปงด่วนสกายสปอร์ตตีข่าวนะครับวันลิเวอร์พูลเปิดเจรจาขั้นสูงคว้าตัวฟิมปงเสียบแทนเทนส์ที่สอบแววอำลาไปซบเรอัลมาดริดมีรายงานข่าวด่วนนะครับจากสื่อชั้นนำอย่างสกายสปอร์ตที่สร้างความฮือฮากับแฟนบอลลิเวอร์พูลเมื่อมีการเปิดเผยว่าหงแดงของเรากำลังอยู่ในขั้นตอนเจรจาขั้นสูงใกล้ที่จะปิดดีลคว้าเจอร์มี่ฟิมปงแบ็คขวาตัวเก่งจากเบอร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งถูกมองว่าเป็นตัวแทนที่มีศักยภาพสูงแทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่จะหมดสัญญากับทีมในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้และคาดว่าจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปซบเรอัลมาดริด รายงานนี้มาจากฟลอเรียนส์แพทเทนเบิร์กนะครับนักข่าวสายตลาดการซื้อขายนักเตะชื่อดังของ Sky Sport เยอรมนีระบุผ่านแพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter เดิมว่าการเจรจาขั้นสูงได้เกิดขึ้นแล้ว เกี่ยวกับดีลของฟิมปงและต่อมาได้รับการยืนยันจากกูรูตลาดการซื้อขายนักเตะที่น่าเชื่อถืออย่างฟาบริซิโอ โรมาโนอีกด้วยและล่าสุดก็เป็นพอจอยนะครับก็ออกมายืนยันอีกเสียง สิ่งที่ทำให้ดีลนี้มีความเป็นไปได้สูงมากก็คือการที่ฟริมปงในวัย ยี่สิบสี่ ปีมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ราว สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรประมาณ ยี่สิบเก้าจุดสี่ ถึง สามสิบสามจุดหก ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่ลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายและเป็นที่เข้าใจกันว่าวิงแบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้พร้อมและเปิดกว้างสำหรับการย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกกับหงแดงในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ สำหรับสถานการณ์ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนในวัย ยี่สิบหก ปีนอกจากสัญญาที่จะหมดลงแล้วเขามีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่จากศึกลาลีกาสเปนซึ่งอาจต้องการเร่งเจรจาคว้าตัวให้เสร็จสิ้นเร็วขึ้นขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็มีรายงานมาว่าพร้อมพิจารณาปล่อยตัวนักเตะออกไปก่อนที่สัญญาจะหมดลงหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมนะครับ อย่างไรก็ตามการมองว่าฟิมปงเป็นตัวแทนที่แท้จริงของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอาจจะไม่ถูกต้องนักแม้ทั้งคู่จะเป็นแบ็คขวาที่ชอบเติมเกมรุกแต่พวกเขามีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงฟิมปงมีจุดเด่นที่ความเร็วการเลี้ยงบอลและการเล่นในพื้นที่สูงคล้ายปีกขวามากกว่าส่วนแบ็คที่สร้างสรรค์เกมจากแนวลึกแบบเทนส์ซึ่งมีวิสัยทัศน์และพิสัยการจ่ายบอลที่โดดเด่นกว่าหากแนวนี้เกิดขึ้นจริงการมาของเจเรมี่ฟิมปงและการจากไปของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนก็จะถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในตำแหน่งแบ็คขวาของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนและจะเป็นประเด็นที่แฟนบอลจับตาดูอย่างใกล้ชิดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะฮะ ข่าวดีแฟนหงข่าวที่สองดิวใหญ่ใกล้สำเร็จแล้วนะครับลิเวอร์พูลจะคว้ามิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายพลังดุ สี่สิบห้า ล้านปอนด์เสือดังชี้โอกาสสูงแต่อย่าลืมเรอัลมาดริดก็จ้องตาไม่กระพริบ เสือดังที่ข่าวใหญ่นะครับวันลิเวอร์พูลจะปิดดีลแบ็กซ้ายพันดุ สี่สิบห้า ล้านปอนด์เสือดังย้ำเซอร์ไพรส์แน่ถ้าหากวืด ลิเวอร์พูลนะครับที่เพิ่งฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ ไปหมาดๆกำลังเดินหน้าเสริมทัพเพื่อรักษาความยิ่งใหญ่ล่าสุดมีรายงานข่าวที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเมื่อสื่อชื่อดังหลายสำนักต่างระบุตรงกันว่าหงแดงนะครับกำลังเข้าใกล้ในการปิดดีลคว้าตัวมิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติฮังการีของบอร์นมัธมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวที่คาดว่าอยู่ที่ราว สี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ความจำเป็นที่ต้องเสริมแบ็กซ้ายแม้แอนดี้โรเบอร์สันยังคงเป็นตัวหลักแต่ลิเวอร์พูลก็ต้องการเพิ่มตัวเลือกและการยกระดับการแข่งขันในตำแหน่งนี้มิลานเกอร์เกสในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีได้พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ว่าเป็นแบ็กซ้ายที่มีพลังความดุดันและสไตล์การเล่นที่เพื่อนร่วมทีมเก่าเคยบรรยายว่าเป็นคนบ้าที่ทรงพลังซึ่งคล้ายกับสไตล์ของลิเวอร์พูล ความมั่นใจจากแหล่งข่าววงในฟรานเซอร์ไฟเชอร์ผู้สื่อข่าวสายตลาดการซื้อขายนักเตะของทีมทอล์กเป็นรายแรกๆที่รายงานถึงความสนใจของลิเวอร์พูลในตัวเคอร์เกสขณะที่ล่าสุดโจนาธานน็อกคลอปนักข่าวชื่อดังจากเดอะไทม์ยืนยันอย่างแน่นๆผ่าน The Transfer Podcast ว่าผมคิดว่าพวกเขาจะดึงเคอร์เกสเข้ามาผมจะประหลาดใจมากถ้าดิวแบ็กซ้ายรายนี้ไม่เกิดขึ้น คำกล่าวนี้ชี้ให้เห็นถึงโอกาสที่สูงมากในการปิดดิวของลิเวอร์พูล เผชิญหน้าคู่แข่งระดับโลกแม้ลิเวอร์พูลจะมั่นใจแต่ดีลนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อมีรายงานว่าสองสโมสรใหญ่ๆของยุโรปอย่างเรอัลมาดริดและแมนซิตี้ก็กำลังจับตามองฟอร์มของเคอร์เกสอยู่เช่นเดียวกันถือเป็นภัยคุกคามที่ลิเวอร์พูลต้องระมัดระวังบทสรุปลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าเต็มตัวเพื่อคว้ามิลอสเคอร์เกสมาเสริมแนวรับการได้ตัวแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่มีฝีเท้าและทัศนคติที่ดุดันรายนี้จะเป็นการยกระดับทีมของอาร์เนอร์สล็อตอย่างแน่นอนแม้จะต้องทุ่มเงินจำนวนไม่น้อยและเผชิญกับการแข่งขันจากสโมสรใหญ่แต่แหล่งข่าวหลายแหล่งข่าวต่างเชื่อว่าหงแดงมีโอกาสสูงมากที่จะปิดดีลได้ตัวมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ ลาก่อนสัญญาณชัดเจนยุงทองลีดยูไนเต็ดจ่อคว้าเควินเคลเฮอร์ในด่านลิเวอร์พูลค่าตัวอาจสูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์รับเสียงหนุนจากผู้จัดการทีมชาติลีดยูไนเต็ดนะครับสโมสรดังที่เพิ่งการันตีการคืนสู่เวทีพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จกำลังเดินหน้าเสริมทัพอย่างจริงจังนะครับโดยมีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับการคว้าตัวเควินเคลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองของลิเวอร์พูลมาเฝ้าเสาในถิ่นเอลแลนด์โรด ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่น่าสนใจคือเคลเลเฮอร์ได้รับสัญญาณไฟเขียวให้พิจารณาการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอโดยรับการสนับสนุนจากผู้จัดการทีมชาติไอร์แลนด์ของเขาเองผู้จัดการทีมชาติรายดังกล่าวได้ออกมาเหตุผลอย่างชัดเจนว่าทำไมเคลเลเฮอร์ถึงควรย้ายทีมโดยกล่าวกับอิซาเอ็กโคว่าผมแค่อยากให้เควินไปอยู่กับสโมสรที่เขาจะได้ลงเล่นเขาเก่งเกินกว่าที่จะไม่ได้ลงเล่นสำหรับลีดความสนใจในตัวนายทวารในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้มีมาตลอดหลายเดือน การเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกทำให้พวกเขามองหาผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่เพื่อมาแทนที่อิสลันเมสลีเย่นายทวารคนปัจจุบันที่เป็นหาฟอร์มการเล่นและก็ผิดพลาดหลายต่อหลายครั้ง ในขณะที่เคลเลเฮอร์เองก็แสดงความปรารถนามาโดยตลอดที่จะก้าวขึ้นไปเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของสโมสรใดสโมสรหนึ่งแทนการเป็นตัวสำรองของอลิซงเบเกอร์ที่ลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามนะครับการย้ายทีมครั้งนี้อาจมีค่าใช้จ่ายไม่น้อยโดยตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาระบุว่าลิเวอร์พูลได้ตั้งค่าตัวเคลเลเฮอร์ไว้สูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์แม้ว่าค่าตัวดังกล่าวอาจจะมีการเจรจาต่อรองกันได้เนื่องจากนักเตะเหลือสัญญากับหงส์แดงอีกเพียงแค่ สิบสอง เดือนความต้องการที่จะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอของเคลเลเฮอร์และการสนับสนุนจากผู้จัดการทีมชาติของเขาประกอบกับความต้องการผู้รักษาประตูคนใหม่ของลีดยูไนเต็ดทำให้ดีลนี้ดูมีแนวโน้มเกิดขึ้นได้สูงในตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้แม้จะต้องแข่งขันกับทีมอื่นๆอย่างนิวคาสเซิลและบอร์นมัธก็ตามนะครับ เปิดกว้างกูรูเผยหงแดงให้เคียซ่าเลือกเองจะอยู่ต่อหรือย้ายทีมเกรแฮมเบลลี่นะครับนักข่าวฟุตบอลคนดังรายงานมาว่าลิเวอร์พูลเปิดโอกาสให้เฟเดริโกเคียซ่าปีกตัวสำรองชาวอิตาลีได้ตัดสินใจว่าจะอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปหรือจะเลือกย้ายไปหาโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอกับสโมสรอื่นในฤดูกาลหน้านักเตะในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลแรกที่ย้ายจากยูเวนตุสมาสวมเสื้อลิเวอร์พูลโดยค่าตัว สิบสาม ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เจ้าตัวมีเวลาลงเล่นจำกัดเนื่องจากอาร์เนอ สล็อตกุนซือหงแดงเลือกที่จะไม่ใช้งาน ขณะเดียวกันแม้ว่าการย้ายครั้งนี้ของเคียซ่าดูเหมือนจะเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมในช่วงแรกแต่ช่วงเวลาของเขาในเมอร์ซีไซด์กลับไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังเอาไว้ซึ่งเจ้าตัวได้ลงสนามเพียง สิบสาม นัดในทุกรายการในฤดูกาลนี้และยังไม่ได้เป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแม้แต่เกมเดียว จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเคียซ่าว่าเตรียมพิจารณาย้ายออกจากลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้โดยมีหลายสโมสรอาทิท็อตแนมฮอตสเปอร์ กาลาตาซาราย เอซีมิลาน และลาซิโอต้องการคว้าตัวเขาไปร่วมงานด้วย ล่าสุดนะครับเบลลี่ยืนยันว่าลิเวอร์พูลพร้อมให้เคียซ่าเลือกอนาคตได้ด้วยตัวเองโดยกล่าวว่าสำหรับเคียซ่าแนวความคิดคือถ้าเขาต้องการอยู่ต่อลิเวอร์พูลก็จะปล่อยให้เขาอยู่ต่อพวกเขายินดีที่จะปล่อยให้เขาต่อสู้เพื่อตำแหน่งตัวของเขาเอง แต่หากเขาต้องการย้ายออกไปพวกเขาก็จะปล่อยเขาไปนั่นคือแนวคิดที่เป็นอยู่มันจะขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นเองทั้งสิ้นในความคิดแล้วเขาไม่ดีพอที่จะเล่นให้ลิเวอร์พูล หากเขาต้องการอยู่ที่นั่นในฐานะกองหน้าตัวเลือกที่ห้าพวกเขาก็จะยินดีที่จะปล่อยให้เขาอยู่ต่อเนื่องจากไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆมากนัก อย่างไรก็ตามสำหรับลิเวอร์พูลการจากไปของเกียซ่าอาจเปิดประตูสู่การเสริมขุมกำลังเพิ่มเติมในแนวรุกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่หงแดงกำลังพิจารณานักเตะอยู่หลายรายนะฮะ ด่วนข่าวดีได้ใจเดอะคัพนะครับดิอาซประกาศชัดพร้อมขยายสัญญาฉบับใหม่กับหงแดง ลุยดิอาซนะครับปีกพลังใบของลิเวอร์พูลได้เปิดเผยถึงความตั้งใจที่จะอยู่กับพลพรรคหงแดงต่อไปพร้อมยืนยันว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่จะเริ่มขึ้นในเร็ววันและตนเองก็พร้อมที่จะฝากอนาคตระยะยาวไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ ดาวเตะในวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับกำลังทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลและมีบทบาทสำคัญในทีมที่ประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้โดยระเบิดฟอร์มเทพซัดไป สิบเจ็ด ประตูและทำอีก แปด อาซิสต์จาก สี่สิบแปด เกมรวมทุกรายการซึ่งถือว่าเป็นการต่อยอดผลงานที่น่าประทับใจนับตั้งแต่ย้ายมาจาก เอฟ ซี ปอร์โตด้วยค่าตัว สี่สิบสาม ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตลอดช่วงที่ผ่านมานะฮะตัวรุกทีมชาติโคลอมเบียตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายออกจากลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องโดยมีรายงานมาว่าบาร์เซโลนาปารีสแซงต์แชร์แมงและหลายสโมสรในศึกโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบียต่างสนใจเขา อย่างไรก็ตามแม้จะมีข่าวลือมากมายแต่ดีอาร์ตซึ่งมีสัญญากับทีมอีกสองปีได้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่ชัดเจนที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปโดยกล่าวผ่านเทเลมุนโดสื่อในแดนลาตินว่าใช่ผมมีความสุขตั้งแต่วันแรกที่ผมมาที่นี่ผมมีความสุขเสมอผมรู้สึกสงบและสนุกไปกับการเล่นฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมในทีมนี้หากเราจะพูดถึงเรื่องการต่อสัญญาสำหรับผมแล้วผมพร้อมที่จะอยู่ต่อไม่ว่าจะอีกกี่ปีก็ตามมันขึ้นอยู่กับสโมสรด้วยซึ่งรายละเอียดเหล่านี้ต้องจัดการเป็นขั้นเป็นตอนผมรู้สึกสงบมากผมมีความสุขและสนุกกับการเล่นในพรีเมียร์ลีก ด่วน Breaking News จับตาดิวฟิมปงเอเย่นโผอังกฤษนะครับลือหนักลิเวอร์พูลเล็งจ่ายค่าฉีกสัญญาแบ็กเป้าหมายอาร์เนอร์สล็อตเกิดความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองในตลาดการขายนักเตะซัมเมอร์นี้นะครับเมื่อมีรายงานที่สร้างกระแสข่าวลืออย่างหนักว่าเจเรมี่ฟิมปงแบ็กขวาตัวรุกในวัย ยี่สิบสี่ ปีจากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น อาจกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทัพของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตสัญญาณล่าสุดที่ทำให้ข่าวลือนี้มีน้ำหนักขึ้นมาจากเจฟฟี่เลมเมอร์สหนึ่งในเอเย่นต์ส่วนตัวของฟิมปงที่ได้โพสต์ผ่านโลกโซเชียลมีเดียส่วนตัวแสดงเห็นว่าเขากำลังอยู่ในประเทศอังกฤษพร้อมข้อความว่า we working หรือแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าพวกเรากำลังทำงานซึ่งภาพเส้นทางบนท้องถนนในโพสต์นั้นคาดว่าเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าจากแมนเชสเตอร์ไปยังลิเวอร์พูลซึ่งยิ่งจุดประกายข่าวลือการย้ายทีมสู่แอนฟิลด์ทำไมดีลนี้ถึงน่าสนใจสำหรับลิเวอร์พูลประเด็นสำคัญอยู่ที่เงื่อนไขในสัญญาของฟิมปงซึ่งมีค่าสัญญาอยู่ที่ราว สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรที่เป็นตัวเลขที่หลายทีมใหญ่สามารถจ่ายได้โดยตรงและสามารถผ่อนจ่ายได้ด้วย แต่สิ่งที่ทำให้ดีลนี้มีความพิเศษและคุ้มค่าในสายตาของลิเวอร์พูลคือมีรายงานว่าค่าฉีกสัญญานี้สามารถแบ่งจ่ายได้สูงสุดถึงสี่งวดโดยงวดแรกมีมูลค่าไม่สูงตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้เงื่อนไขในการแบ่งจ่ายนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะช่วยให้สโมสรอย่างลิเวอร์พูลสามารถบริหารจัดการการเงินได้อย่างยืดหยุ่นไม่ต้องทุ่มเงินก้อนโตทั้งหมดไปกับดีลนี้ทำให้มีงบประมาณเหลือเฟือไปเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆที่ต้องการได้อีกนะฮะ สถิติที่โดดเด่นและสไตล์ที่ใช่สำหรับสล็อตนอกจากเงื่อนไขทางการเงินที่น่าสนใจแล้วคุณสมบัติของฟิมปงก็ดูเหมือนจะตอบโจทย์แท็กติกของอาร์เนอ สล็อตเป็นอย่างดีในฐานะแบ็คขวาตัวรุกโดยสถิติในฤดูกาลล่าสุดกับเลเวอร์คูเซ่นที่น่าสนใจดังนี้ ยิงไป สิบสี่ ประตู สิบสอง แอสซิสต์ลงเล่น สี่สิบเจ็ด เกมโดยไม่มีอาการบาดเจ็บสไตล์การเล่นที่ชื่นชอบการเติมเกมบุกด้วยความรวดเร็วการเลี้ยงตัดเข้าในการทำชิ่ง หนึ่งสอง และหาพื้นที่เพื่อจ่ายคัตแบ็กให้กับเพื่อนร่วมทีมนี่คือรูปแบบที่สล็อตนิยมใช้กับฟูลแบ็กของเขาเหมือนที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วในยุคสมัยคุมทีมอาแซดอัตมาและเฟเยนูร์ด การเดินทางมาถึงอังกฤษของเอเย่นในครั้งนี้ยิ่งทำให้กระแสข่าวการย้ายทีมของเจมี่ฟิมปงสู่ลิเวอร์พูลทวีความเข้มข้นขึ้นอย่างมากต้องจับตาดูกันต่อไปว่าความเคลื่อนไหวนี้จะนำไปสู่การเจรจาและข้อตกลงอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้หรือไม่แฟนบอลลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นอย่างไรหรือครับกับความเป็นไปได้ในการได้ตัวเจมี่ฟิมปงมาร่วมทีมนะฮะสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะฮะ ก็ไม่น่าจะพลาดนะครับเอเย่นอยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้วนะฮะเตรียมตัวจวด ช็อกวงการลูกหนังโดมินิกโซบอสไลเกือบไม่ใช่แข้งหงแดงผอ.มิลานเก่าเปิดหมดเปลือกเคยจ่อซบทีมดังอิตาลีด้วยค่าตัวแค่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ในขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับกำลังเตรียมพร้อมสำรวจตลาดนักเตะเพื่อเสริมทัพสำหรับสู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า อีกครั้ง พวกเขาก็ยังคงมีชื่อเสียงในฐานะสโมสรที่มีการบริหารจัดการด้านการซื้อขายนักเตะที่น่าประทับใจและพิถีพิถันแห่งหนึ่งของโลกซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้พวกเขาสามารถสร้างทีมที่แข็งแกร่งและประสบความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ หนึ่งในการเซ็นสัญญาที่สำคัญและกลายเป็นฟันเฟืองหลักของทีมในยุคหลัง รวมถึงชุดที่เพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก็คือโดมินิกโซบอสไลกองกลางตัวเก่งทีมชาติฮังการีที่ย้ายมาจากอาร์บีไลป์ซิกเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์และปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องราวเบื้องหลังการย้ายทีมของโซบอสไลกลับมีดีลสุดช็อกที่เพิ่งถูกเปิดเผยออกมาจากโซเวเมียโบบันอดีตผู้อำนวยการฟุตบอลชื่อดังของสโมสรเอซีมิลานแห่งอิตาลีโดยเขาระบุว่าหงแดงเกือบพลาดโอกาสคว้าตัวดาวเตะรายนี้ไปอย่างถาวรเมื่อกว่า สาม ปีก่อนที่เจ้าตัวย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเสียอีก โบบันได้ออกมาเปิดเผยผ่านช่อง YouTube ของมิลานเฮลโลว่าในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นเวลากว่า ห้า ปีก่อนที่โซบอสไลจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบสาม ตัวเขาในฐานะผู้อำนวยการของเอซีมิลานในขณะนั้นเกือบที่จะปิดดีลคว้าตัวโซบอสไลและดานี่โอโมสองดาวรุ่งพุ่งแรงในขณะนั้นจากเรดบูลซาลซ์บวกมาร่วมทีมได้พร้อมกัน เรายังจะได้ตัวโซบอสไลมาด้วยทุกอย่างตกลงกันหมดแล้วค่าฉีกสัญญาแค่ ยี่สิบ ล้านยูโรกับซาลซ์บวกโดยคิดเป็นเงินปอนด์อยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ โบบันกล่าวถึงรายละเอียดดีลที่ราคาต่ำกว่าที่ลิเวอร์พูลจ่ายไปมหาศาลถึง สาม เท่าตัว โดยอดีตผู้อำนวยการชาวโครเอเชียแสดงความไม่เข้าใจกับการตัดสินใจของผู้บริหารมิลานในขณะนั้นที่ปฏิเสธที่จะเดินหน้าปิดดีลทั้งโซบอสไลและโอโมทั้งที่ดีลดังกล่าวสามารถทำได้ด้วยการขายนักเตะเก่าออกจากทีมโดยกล่าวว่าที่นั่นผู้บริหารมิลานพวกเขาก็ปฏิเสธและผมก็คิดในใจว่านี่มันอะไรกันวะเนี่ยเรื่องนี้ชวนให้คิดถึงสถานการณ์ถ้าหากว่าโซบอสไลได้เซ็นสัญญากับเอซีมิลานในตอนนั้นจริงเป็นไปได้สูงมากที่เขาจะไม่ได้มาเป็นนักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลในวันนี้ในทางทฤษฎีลิเวอร์พูลอาจจะยังสามารถดึงตัวเขามาจากซานซิโร่ได้ในภายหลังแต่สถานการณ์ที่น่าเป็นไปได้มากกว่าก็คือเขาจะกลายเป็นกำลังหลักของมิลานไปแล้ว ไม่ว่าเหตุผลที่ผู้บริหารของเอซีมิลานตัดสินใจล้มเลิกดีลประวัติศาสตร์ครั้งนั้นคืออะไรซึ่งโบบันเองก็ไม่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนสิ่งที่ชัดเจนคือลิเวอร์พูลกำลังเก็บเกี่ยวผลตอบแทนจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมหันต์นั้น เมื่อกว่า ห้า ปีก่อนด้วยการมีโดมินิก โซบอสไลเป็นหนึ่งในนักเตะกำลังสำคัญของทีมในชุดปัจจุบันสร้างสรรค์ผลงานที่น่าประทับใจรวมถึงการทำแอสซิสต์ได้อย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับขอให้แฟนๆหงแดงทุกท่านนะครับจับตาดูให้ดีนะฮะตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลทุ่มสุดตัวนะครับท่านผู้ชมมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยฉะนั้นแฟนๆจะได้รับชมนะครับข่าวที่เกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับกันอย่างเต็มอิ่มเลยส่วนแฟนๆท่านไหนนะครับที่เข้ามาโพสต์บอกแอดมินม่วงแอดมินมั่วมีแต่ข่าวหลอกขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าข่าวมาจากต่างประเทศทั้งหมดเลยนะครับมีที่มายืนยันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะ บอกยังไงแล้วนะครับว่าแอดมินไม่ได้แต่งข่าวขึ้นมาเองนะฮะข่าวจากเมืองนอกหมดเลยส่วนคนที่ชื่นชอบก็ขอขอบคุณนะครับเราอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เอาสักอีกสมัยแล้วกันนะฮะในฤดูกาลหน้านะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ